เกมสร้างสุขนะฮะข้อนี้นะมีตุ๊กตาหมีน่ารักเลยแต่ละตัวก็จะบ่งชี้โรคภัยไข้เจ็บของแต่ละตัวไปด้วยคำถามในข้อนี้ข้อละสองคะแนน ตัวไหนที่เสี่ยงโอกาสเป็นเบาหวานสูงมากเลยแต่ละท่านบนแท่นของท่านมีเข็มใช่ไหมคะ
ครับมีห้าเข็มครับ
มารักษาเขาเอาเข็มมาปักถ้าไม่รักษาก็อยู่เฉยๆอ่าผมขออนุญาตตัวแรกครับสายตาพร่ามองเห็นไม่ชัดโอกาสเสี่ยงเบาหวานสูงใช่หรือไม่เชิญครับ มีขยับตัวครับมีขยับตัวครับ
ขยับเพื่อ
มีขยับตัวแต่ไม่มีใครมาครับไม่มีใครมามาครับลังเลเหมือนกันอ่าปัก
ขยับเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่ลังเล
ปักอ่าโอเคค่ะมาคนเดียวอ่าผู้ผู้มาปักหนูเปล่าเพราะอะไร
เผื่อคนจะเอ้ย
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาการที่มันขึ้นตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ่า ใช่หรือไม่ใช่ไหมเออทางนี้บอกสายตายาวไม่เกี่ยวเอาคุณหมอครับสายตาพร่ามองเห็นไม่ชัดโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตายแล้วแผ่นดินไหวเลยเพราะอะไรครับหมอ
คือคนที่มีสายตาพร่าเนี่ยให้ระวังเรื่องเบาหวานด้วยเพราะว่าเวลาน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะทำให้เลนตามันบวมแล้วมันก็จะทำให้เราโฟกัสไม่ค่อยได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากภาวะเบาหวานขึ้นตาครับก็เลยจะทำให้เราตามัวมองไม่ค่อยชัด
อุ้ย ไปเรื่อยๆครับอันนี้หลายคนก็เคยได้ยินเลยคอดำรักแร้ค้ำเป็นปื้น <laughs> เสี่ยงเป็นเบาหวานสูงเลยพร้อมมาครับ
หนูว่าอันนี้แหละ
ขยับครับขยับครับ
ขยับเพื่ออะไรล่ะ
ขยับครับ
หนูว่าอันนี้แหละ
เฮ้ย
เออมาแล้ว
เฮ้ย เหรอ โอ้ย
ไม่น่าใช่นี้
ทำไมอันนี้มั่นมากเดินออกเลยเหตุอะไรคะ
ไม่ดำอ๋อ หนูรู้แค่ว่าเขาชอบพูดกันว่า เป็นเบาหวานปะเนี่ยคอดำมากอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอก เฮ้ยไม่ได้ถูที่ใคร อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบใช่ไม่ใช่แต่หนูเชื่อเขาไปก่อน
ก็นั่นน่ะสิ คุณหมอเป็นไหมฮะ
เป็นครับ เป็นครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเพราะอะไรเพราะอะไรคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดกันว่าแพ้สร้อย
อ่
แพ้
อ่า
าค่ะ
โลชั่นอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเอ่อเป็นปื้นดำอยู่ที่คอที่รักแร้อันนี้มันเป็นอาการแสดงออกของภาวะดื้ออินซูลินครับ
ครับ ฮะ อุ้ย
ดังนั้นเนี่ยคนที่ตั้งครรภ์ที่
เหรอ
ค่ะ
เราเริ่มเป็นยังไม่มากก็จะมีรักแร้ดำคอดำได้
อ๋อมันก็เลยเป็นหนูปาเป็นเหมือนกัน
มันเริ่มเริ่มค่ะเริ่มเริ่ม
ไปต่อนะฮะอันนี้ได้ยินบ่อยเลยปัสสาวะบ่อยมากขึ้น
นี่
อ่าปัสสาวะบ่อยมากขึ้นเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงเลยมาใครจะไป
อย่าไป
เอออย่าดี
ใครจะมา
อย่าไปป๋องป๋องอย่าไป
อะไร อะไร
ป๋อง
อ่ะคุณป๋องอยากไปเพราะว่าอะไรเ
ผมอยากไป
เอาไปเลยจะไปไหนก็ไปเลย
พราะว่าคนอื่นไป
ผมผมเป็นคนปัสสาวะ
ไป
ทางนู้น
แบบเนี้ย
อ้าวคุณหมอเห็นไหม คู่นี้เขาก็ไม่มั่นใจใช่ไม่ใช่
ไม่มั่นใจเชื่อบอย
ปัสสาวะบ่อยมากขึ้นเสี่ยงเป็นเบาหวานไหมครับ
เสี่ยงครับ
ก็พูดอยู่เนี่ย ว่าผมบอกแล้ว
เอาคุณหมอเพราะอะไรครับปัสสาวะบ่อยมากขึ้น
คือปกติเนี่ยที่ไตเราเนี่ยมันจะเหมือนเขื่อนครับเขื่อนในการที่จะกรองน้ำตาลได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดมันสูงเนี่ยมันก็จะกรองไม่ไหวมันก็จะล้นออกมาทางปัสสาวะมันก็เลยทำให้คนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยปัสสาวะบ่อยขึ้นครับ
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อมันก็ต้องเอาออกเอาออก
ใช่
นี่ไง
เอาออก
จริง
เอามาตัวใหม่ตัวมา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 อันนี้อันนี้เราก็จะเกิดอยู่เรื่อยๆเหมือนกันหัวใจเต้นเร็วมาเชิญ
และอันนี้น่าจะไม่จริง
เอออ่า
เราก็สวนนี่บอย
เออเราก็สวนสิเออ
เขาไม่ออกเราออกดิเขาไม่ออกเรา
อ่า
เอาสิเออ
ออกเลยเขาไม่ออกเราออก
ไม่ออก
เขาไม่ออกเราออกความฉลาดของเราเนี่ย
เออเอาต้องฟังเหตุผลเขา
หัวใจเต้นเร็วเพราะว่านอนไม่พอ
ไม่ใช่เสี่ยงเบาหวานเพราะอะไรล่ะ
น้ำตาลขึ้นสูงแล้วไม่ค่อยได้นอน ก็เลยหัวใจ
อ๋อมันก็เลยไม่ได้นอน
ครับพูดไปเรื่อยเหรอ
เป็นคนเดียวที่จะได้คะแนนคุณหมอเสี่ยงเป็นเบาหวาน ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นี่ไงล่ะ โอ้ยตายแล้ว
เอาไปไปสี่แล้วสี่แล้วเนาะนะตัวสุดท้ายแล้วนะครับน้ำหนักตัวลดลงไม่ทราบสาเหตุมาเชิญ
สี่ละ
อันนี้ใช่เกี่ยว
เขาบอกว่าน้ำหนักลดเนี่ย
มาได้เลย
ไม่แต่
ความเสี่ยงมันต่ำลง
นะ
ฟังว่างสิวะ
อ่ะอ่ะไง
แต่ก่อนเนี่ยผม
ห้า
เอาเถียงกันไปก่อนเถียง
ผมเป็นเบาหวาน
สี่
กันไปก่อนเถียงกันไปก่อน
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอผมก็ผอมลงมัน
สาม
ไม่ปา
เกี่ยว โยมมันเกี่ยวไอ้บอย
สอง มีลังเลแต่มาปักสอง
มันเกี่ยวแต่
มันไม่เกี่ยว
เออ
ก่อนเนี่ยอ้วนแล้วก็พอเป็นเบาหวานก็ผอมลงผอมซูบ
เหลือเข็มทั้งสองอันเหลือไว้ทำไม
เออ
ฉีดเทอร์โบไง
เลย
ผมว่าไม่ใช่
อ่ะเพราะเพราะอ่าพี่บอยว่าไม่เกี่ยว
ผมว่าไม่ใช่อันนี้เป็นเขาลดน้ำหนักน้ำหนักเลยลง
น้ำหนักอ่ะพี่พี่พี่ป๋อง
ผมเคยเป็นเบาหวานตอนผมเป็นผมยังไม่รู้
อืม
ท้อง
อืม
แล้วผมก็
เสียหรือเปล่า
ผอมซูบเลยจน
ปุ๊บปุ๊บเลย
ท้องเสียหรือเปล่า
ไม่ได้ท้องแต่จนพ่อบอกว่าช่วยไปหาหมอหน่อยว่าเป็นอะไร
อ่า อ่า
อาหารเป็นพิษหรือเปล่า
ไม่ตรงกันไม่ตรงกันอ่าทางนี้ทางนี้ก็ลังเลอยู่สักสักครู่หนึ่งแล้วออกมาค่ะ
ใช่ค่ะพอหนูมาคิดถึงอ้อยคนที่เป็นเบาหวานเขาผอมโซนี่นา
มะม่วงถูก
น้ำหนักตัวลดลงไม่ทราบสาเหตุเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงว่าไงคุณหมอ
จริงครับ
นี่
ก็พูดแล้ว
มานี่แล้วมันต้องฉีก
บอกแล้วไม่เคยฟังเลยอ่ะ
มันต้องฉีก
เดี๋ยวนะปกติเราจะบอกว่าอ้วนใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นอันนี้ลดลงไม่ทราบสาเหตุก็เป็นเหมือนกันเหรอฮะ
หอมทั่วภาพ
นี่ไง
ใช่ครับเพราะว่าเวลาปกติร่างกายจะเอาน้ำตาลมาเปลี่ยนเป็นพลังงานถูกไหมครับแต่พอคนเป็นเบาหวานปุ๊บเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถเอาน้ำตาลมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ละ
ครับ ฮะ
มันก็เลยจะต้องไปดึงไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อมาสลายแล้วก็เป็นพลังงาน
อ๋อ
นะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคนเป็นเบาหวานจะปัสสาวะบ่อยอยู่แล้วมันก็เสียน้ำไปอีกทางหนึ่ง
นี่ไง
อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับคล้ายๆกับพี่ป๋องเป็นเลยครับ
นี่ไงใช่ไหมคุณหมอ
อ่านี่ประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
ผมมาเก่ง
ประสบการณ์ตรงเลย
โอ้ย
เพิ่มนิดหนึ่งนะครับอาการเหล่านี้ถ้ามีอันเดียวเนี่ยอาจจะโอกาสก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีหลายๆอันนะฮะ
ครับผม ครับ โอ้ เช่นว่าอันเนี้ยสายตาภาพมัวด้วย
อ่า สายตาพร่าด้วยคอก็ดำด้วยปัสสาวะบ่อยด้วยนะครับเจ็บป่วยเรื้อรังด้วยจะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ไป โอ้ โอ้หนักเลยอ๋อจะชัดเลย บ่งชัด
มันคืออาการ
ที่จะเป็นเบาหวาน
ใช่อยากรู้ว่าค่าน้ำตาลในแต่ละวันของคนทั่วไปกับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่งชัด
คำถามข้อต่อไปครับ
อุ้ย
อ่าว่า เกมสร้างสุขนะยังอยู่กับเรื่องราวของเบาหวานมาถึงตรงนี้ก็คงจะมีข้อมูลเยอะขึ้นแล้วเยอะแยะมากมายอ้าวมาถึงตรงนี้ถ้าเราเป็นเบาหวานมีอาหารอยู่สี่แบบนี้อันไหนเหมาะสมที่สุดที่เราจะกินอันแรกก็เป็นข้าวขาว อันที่สองข้าวเหนียวอันนี้เราคุ้นหมดอยู่แล้วข้าวกล้องเราก็รู้จักสุดท้ายเป็นข้าวโอ๊ต
ว้าวแซ่บ
ถ้าเราเป็นเบาหวาน อะไรที่เหมาะที่สุดเขียนเลยครับ
ดีที่สุด
เข้ากล้องเขียนไปเลยชูอะไรกับเข้ากล้อง
เดี๋ยวคนเขาได้ยิน
อ่าเขียนค่ะ
เข้ากล้องเข้ากล้องเขียนไปเลย
พร้อมกันเลยนะครับเปิดครับปุ๊บ นะข้าวกล้องข้าวกล้องเอาข้าวกล้องหมดเลย
เนี่ย
ไปเนี่ยแล้วเขาก็รู้หมดแล้วเขาจะเขียนตามเราไง
เสียงบอก
ก็กลัวเขาไม่เขียน
พูดซะดังเลย
เลยอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรข้าวขาวข้าวเหนียวข้าวโอ๊ต
ตามที่ผมได้เล่นฟิตเนสมานะฮะเขาบอกว่า
นี่เลยฟิตเนส
มันจะทำให้น้ำตาลมันน้อยน้อยกว่าข้าวเหนียวหรือว่าข้าว
หลายหลายคนอาจจะมีมีสิทธิ์ได้ยินมาแต่เรายังไม่รู้ผลจ้ะ
ข้าวฟอกสี อ่าข้าวฟอกสีอะไรพวกนี้ฟอกขาวอะไรพวกนี้ตัวนี้น้ำตาลจะสูง
จ้ะ จ้ะ อ่ะมาดูนะถ้าสมมติว่ามีอาหารอยู่สี่อย่างนะดีที่สุดตอบข้าวกล้อง
จริงครับ
จริงนะ
เนี่ย
ผมบอกแล้ว
ไม่น่าพูดดัง
แสดงว่ามีความความรู้หรือว่าได้ข้อมูลความรู้ได้พอควรเลย
เลิศม
ลอก
นะ
าก
ลอกผมมาพี่ตาลอกผมอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
กระซิบก่อนกระซิบเบา
เอางั้นงั้นคุณหมอพบเพราะอะไรถึงถึงข้าวกล้องดีกว่าทั้งหมดของสี่อย่างนี้ฮะฮะ
ครับก็คือข้าวกล้องเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์อยู่เยอะครับ
เออ
แล้วก็มันจะมีเปลือกของมันอยู่
โอ้ตรงเลยที่คิดเลย
นะครับแล้วก็ทำให้การย่อยเนี่ยมันก็ทำให้น้ำตาลเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมีน้อยลง
อ่า เพราะฉะนั้นในสี่นี้อันนี้ดีที่สุดข้าวกล้อง
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อต่อไปอ่ากลุ่มนี้มีอะไรนะนี้มีเฟรนช์ฟรายขนมปังฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร
บักเก็ต
บาเกตบาเกตขนมปังโฮลวีต
โควิดโควิด
สปาเกตตี้อันไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานถ้าเรามีกลุ่มนี้สี่อย่างเขียนเลยครับ
โควิด
ไม่ใช
เฟรนช์ฟรายขนมปังฝรั่งเศส
่ สปาเกตตี้สปาเกตตี้ไง
ฝรั่งเศสที่ยาวๆนะ
ขนมปังโฮวีต
สปาเกตตี้
อายกค่ะ
แย
โฮล่วีตโฮลวีต
โควิด
เอาเหมือนกันหมดเลย
เนี่ย
ก็ได้ยินไง
โอ้โห
ที่หนักสุดผมว่าสปาเกตตี้เพราะมันเป็น product แบบแปรแปรรูป
คือเวลาตอบถูกปุ๊บเสียงมันจะดังมันจะมั่นใจ
มาจากผมทั้งนั้นน่ะ
เออโฮลวีตถูกก็ผิดครับ
ผิดครับ ผิดครับ
ทำไมอ่ะ
คุณคิดว่าอะไรลองทายเล่นๆซิคิดว่าอะไร
ขนมปังฝรั่งเศส
ขนมปัง
ขนมปัง
ค่ะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
เฟรนช์ฟราย
โปรดฟังนะดีที่สุดในกลุ่มนี้เฟรนช์ฟรายฝรั่งเศสโฮลวีตสปาเกตตี้อันไหนครับ
สปาเกตตี้ครับ
นี่บอกเยอะสุด
จริงเหรอ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันก็มาจากแป้งไม่ใช่เหรอ
งง ไม่ผิดนะหมอ
ครับ ไม่ผิดครับ
สปาเกตตี้นะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอ้าวสุดท้ายในข้อนี้มาอีกชุดหนึ่งค่ะ
โอ้นี่
อ้าวมาผลไม้
ผลหมากรากไม้ โอ้นี่ง่ายเลยนี่ง่าย
อ้าวง่ายง่ายว่ามาอันแรกแตงโมคุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ
ตามมาด้วยกล้วยหอมวงเล็บมีสุกด้วยนะ
อ้าว
อ่าแล้วก็มามันเทศ ฟักทอง อันไหนที่จะเหมาะกับเราถ้าเป็นกลุ่มนี้ในสี่อย่างนี้
แตงโมแตงโม
สี่สิ่งนี้อันไหนดีที่สุดสำหรับ
แตงโม บอยกดแตงโมไปเลย
พร้อมยกครับฟักทองแตงโม
แตงโมอู้แตงโมน้ำตาลสูงมาก
อะไรคะมันเทศไม่เหมือนกันแล้วครับ มันเทศเพราะอะไรครับ
ในมันเทศมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้คนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
น้ำตาลต่ำลงนะฮะและได้เรื่องของสุขภาพมากขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ส่วนฟักทองเนี่ยมันเป็นเรื่องสายตา
เอาไว้ เพราะว่าคุณอยากฟักทอง
ผมอยากได้ฟักทองเพราะว่าทั้งหมดเลยเนี่ยแตงโมมันจะมีความหวานกล้วยสุกหวาน
ใช่
อ่า
มันเทศเนี่ยถ้าไปปิ้งไปย่างก็หวาน
อ่า
อันนี้หวานน้อยสุดคือฟักทอง
อ่า อ่าซึ่งฟักทองก็มาส่งทางด้านนี้เพราะอะไรคะ
จริงๆแฟนหนูเขาน้ำตาลสูงคุณหมอเขาให้งดอาหารหวานแล้วเขาบอกให้กินผลไม้แล้วหนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วผลไม้ทานอะไรได้บ้างเขาแล้วแตงโมได้ไหมเขาบอกว่าแตงโมไม่ได้เลยน้ำตาลสูง
อ่า อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบอ้าวถ้าจะกินอะไรได้เขาก็งดงดไปก่อนหนูก็เลยเออคิดว่าจะฟักทอง
แตงแตงโมสูงจริง
น่าจะหวานน้อยสุด
อันนี้หนูหรือว่าหมอบอกให้แนะนำว่าฟักทอง
ใช่ อันนี้หนูคิดเอา
โอเคคำตอบที่ถูกคืออะไรครับ
กล้วยหอมสุก
ไม่มีใครเลือกเลย
กล้วยหอมสุกด้วยแล้วทำไมมันถึงได้ดีกว่าทั้งหมดเพราะอะไรครับจากอะไรครับ
คือจริงๆมันจะมีส่วนที่เรียกว่าดัชนีน้ำตาลนะครับภาษาอังกฤษว่า
ฮะ
glycemic index นะครับซึ่งก็เป็นดัชนีที่เขาไปวัดดูว่าการปลดปล่อยน้ำตาลเนี่ยหลังกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอันไหนที่จะทำให้น้ำตาลเนี่ยขึ้นสูงสุด
ฮะ
นะครับ
ง่ายๆก็คือว่าถ้าเรากินสิ่งนี้เข้าไปน้ำตาลมันจะไปเร็ว
เต็มร้อย
ครับ
อ่าจะขึ้นเร็ว
ใครเร็วกว่ากัน
โดยหลักการแล้วเนี่ย
ครับครับ
เอ่อเราอยากจะให้คนไข้เบาหวานเนี่ยกินอาหารที่มันจะค่อยๆย่อยและน้ำตาลร่างกายจะค่อยๆขึ้น
ครับ
นะครับ
อ๋อค่อยๆไป
เราจะเรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำเอ่อดัชนีมันจะต่ำมันจะสูงเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับ
ครับ
สังเกตที่ไฟเบอร์
ค่ะ
อ๋อ
ไฟเบอร์หรือกากใยอาหาร
ครับ
ดังนั้นอาหารไหนที่มีกากใยมากกว่ามันก็จะทำให้มันย่อยช้าๆร่างกายต้องใช้เวลาย่อยนานน้ำตาลก็จะค่อยๆขึ้นดังนั้นเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเราจะเลือกยังไงบ้างเอาง่ายๆแบบนี้ครับสังเกตดูว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยถ้าไฟเบอร์เยอะเราต้องเคี้ยวนานขึ้น
โอ
อ่าสังเกต้ง่ายๆ
คุณกล้วยหอมสุกน้อยสุดในนี้เลยเหรอ
น้อยสุดในนี้เลยครับ
ใช่แล้วแหละครับ นอกจากกล้วยหอมที่ค่าดัชนีน้ำตาลน้อยที่สุดก็คือ สี่สิบหก แล้ว มันเทศก็จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ตามมาด้วยแตงโมครับ ที่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดอยู่สูงถึง เจ็ดสิบสอง และที่มากที่สุดในกลุ่มก็คือฟักทองครับที่สูงถึง เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ส่วนในกลุ่มของแป้งแปรรูปที่น้อยที่สุดครับก็คือสปาเกตตี้ที่ค่าดัชนีน้ำตาลสูงเพียง สี่สิบเอ็ด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ตามมาด้วยขนมปังโฮลวีตครับ ห้าสิบสาม และเฟรนช์ฟราย เจ็ดสิบห้า ที่สูงที่สุดก็คือขนมปังฝรั่งเศสครับ เก้าสิบห้า เลยทีเดียว ส่วนในกลุ่มของข้าวนั้นน้อยที่สุดอยู่ที่ข้าวกล้องครับ ห้าสิบ ตามมาด้วยข้าวโอ๊ต ห้าสิบห้า ข้าวขาวที่คนทั่วไปมักนิยมกินอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด และที่สูงที่สุดก็คือข้าวเหนียวสูงถึง เก้าสิบแปด เลยทีเดียว ซึ่งแนะนำว่าควรทานอย่างระมัดระวัง และก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองแหละครับ
ครับก็แนะนำนะครับว่าอาจจะไปหาดูนะครับว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะมีสูงกลางต่ำ ถ้าเกิดสูงเนี่ยก็คือค่าดัชนีที่เกินเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ย
อ๋อนี่กลุ่มสูงนะกลุ่มสูง
อันนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นกลุ่มกลางเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ห้าสิบหกจนถึงหกสิบเก้า
อ่า อืม อืม
แต่ว่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยแนะนำให้ต่ำกว่า ห้าสิบห้า
โอ้
อันนี้ก็จะสามารถควบคุมน้ำตาลได้ง่าย
มาทางนี้ดีกว่า อ่ะในข้อต่อไป เพื่อจะเร่งขึ้นมาข้อละสามคะแนน เอาชนะให้ได้สักครู่นะครับเกมสร้างสุข